ขับขับวนไปอีกมีมีอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว นู่นพี่มันจะไปชุบกัน
ระวังรถ
เจ็บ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 
ระเบิดระเบิดระเบิด
ตั้ม
สวยพี่
น็อกเสียสัตว์เออ ไอสัตว์เอ้ย
สวยพี่โอ
โอ้ใช่จริงด้วย
ใช่ชั้นหนึ่ง
ระเบิดใครวะเนี่ย โอ้ยปลาใส่พี่จริงด้วย เอ้ายังน็อก
โดนไปสองนัดโดนไปสองนัดพี่โอขวาล่าง
หมดครับหมดหมดหมด น็อกสิครับ
โดนไปพี่
ตายเลย ตี เห็นแล้ว
พี่เป็นนึงนะผมจะเอาระเบิดปามัน
ตายเลยเข้าเข้าหน้า
โอ้โห เสื้อสีอะไรพี่
เจ็บดิ น็อกไปหนึ่ง หลังบ้านตัวหนึ่ง ตายหมด สวยนะตัว น็อกพี่ก็น็อก นี่ไงนี่ไงจะได้ เออ หาตั้งนาน
อืม
เล่นโชว์สักดอก โดนแล้ว
โดดลง
หน้า ตายเลย
ซ้ายมือข้างหลังพี่ซ้ายมือ
ข้างนอกข้างนอก นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง น็อก เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนเนี่ย
สองเม็ดตายเลยตาย
ตรงไหนพี่เรียน ปาปาปาระเบิดเข้าไปในบ้านดิหนึ่งตัวหนึ่งตัวอยู่ในบ้าน
มันอยู่ข้างหลังตัวนึง
ใช่หนึ่งตัวอยู่ในบ้านพี่ปาระเบิดเข้าไปในบ้านก่อน
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมพี่โอเผานั่นเลย
ติดไฟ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 
โดนไปโดนไป
ตายยังไงก็ตาย
น็อก มีมีอีกตัวนึงแถวนี้ ไปแถวม้าเขียวฆ่าน้องเราเลยไอ้เวร ตรงไหนไม่รู้เมื่อกี้เห็นยิงสโมกปุ๊กปุ๊กน่าอยู่ในสโมกนะ
ไม่มีใกล้ผมตัวหนึ่งเหรอ
ไอไอไฟตายแล้วมันอยู่ในสโมกครับ อ้าวตายหมด
สวยพี่โอแต่ทิศหมด
อ๋อมันฆ่า
โอ้โหนัด
ไอ้ที่
น้องเรา อืมยิงใครวะ ข้างบนฟ้าไอ้บนฟ้าบนดาดฟ้า บนฟ้าอ้อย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  เราเหรออย่าวัดอีหนู
นี่ตัวหนึ่งมาผมตัวหนึ่ง
มีคนมีคน โอ้ตายเลย พี่ยิงได้นะ
ที่ยิงแล้ว
นัด
ขยับไปได้กว่า
น็อกหนึ่ง
ลูกซองไล่หมดแล้ว
สวย ได้ยินแล้วพี่
น็อกครับ ซ้ำไม่ค่อยตายไปแปลกไปเกมนี้ มันโดนโดนโดน มันมีอีกตัวนึงชิดพี่อยู่
อุ้ยตัวนี้มาแล้วตัวนี้มา
ตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
สโมกใครอ่ะ
สโมกมันพี่
น็อก ตรงสโมกน็อกตรงสโมกน็อก
อยู่หลังเป้าพี่โอ
ใช่ไม่ไม่ตัวนึงมันโดดลงไปแล้วชุดขวาขาว
ตายตาย
ตาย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 เลย
ตายตาย
ตายมันมีตัวเศษ น้องมันหมอบโอเค
สวยออกซ้ายออกซ้าย
โอ้โหเฮ้ย
เออพี่มักเหลืองก็มี พี่โอ
เออ
มักเหลืองนะมักเหลืองใช่ไหมพี่โอ
อยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่ง
กูอยู่นู่นยังมีอยู่
น็อกน็อกน็อกตัวนั้นน่ะ ตัวตัวมัก
เฮ้ยเอาดิหัวแตกดิ เอ้าตายเลย โอ้โหซ้ำตายยากมาก ขอปั๊มยานะ
โอ้เดี๋ยวนะ
ข้างบนข้างบน สโมกสโมก
เดี๋ยว
ทีมงาน
ผมยิงเอาผมยิงเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
มีคน
เอาอย่าซ้ำ
นึกว่าเอ เอฟ เค อยู่ไง
ไม่นะกี้พี่วิ่งผ่านฮัลโหลพี่เราหน่อย
ไม่เดิน
อุ้ยเฮียหลายคนเลย
โดนโดนเจ็บ เฮ้ยข้างหลังพี่
สอง
ชุบชุบ
ช่วยได้ไหม
เหลือตัวข้างบนตัวเดียว
พี่
ข้างหลัง ข้างหลังพี่แต่มุกดูดูข้างหน้าอยู่
โดนตัว เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยมีระเบิดไหม
ข้างหลังประมาณตรงไหนครับข้างหลังประมาณตรงไหนผม
ตัวเดียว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 ตรงมาน้ำเงินตัวเดียว
เดี๋ยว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 
ตายตายตาย วิ่ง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 
โอ้ย
เราวิ่งซ้ายไปเนี่ย
โอ้ไอ้ก็ยิงครบโพด
มัน
แล้วข้างหลังอะพี่โอ้ย มุกอะไรล่ะ
เห็นน้องมุกกำลังจะเข้าแล้วว่าแบบเออ
แต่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 พี่พี่โอพี่โอไปล็อกประตูล็อกประตู
น็อก
พี่โอปิดประตู
นึกว่ามุกอะไรมุกขึ้นตามหลัง
ไม่
โอเค
เป็นชิ้นไปเดินตรงประตู
พี่โอข้างบนเขา
โอเคโอเค เข้ามาเข้ามา
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อะ พี่โอมันมา
ซ้ายขวาซ้าย
ข้างล่าง
พี่ดัก น็อกน็อก
อยู่ในบ้านเลย
หนูมีอันนี้อยู่ที่ไป
น็อกน็อก วันนี้ไม่ปิง
ในบ้านตัวท้ายตัวท้ายในบ้าน
โอ้พี่โออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว
โยนระเบิดเอาเรื่องเอาใจเนาะ
โดนขาด้านหนึ่ง เจ็บ
ซ้ำไหมพี่ ลาดอย่างเดียวเขียว ตายเลยตายเลย
มันชิด
สองเม็ด
เดี๋ยวไปนะ
น็อก เจอเจอข้างหลัง
ข้างหลัง
มีข้างบนข้างบน น็อก
มันมันโอ้โหมันลากมาเลยวะ
มันลากเลยครับมันลากเลย
น็อกเลย
มาแล้วอย่าเพิ่งเลย
เจอ น็อกตรงที่พี่ยิง
มีมีคนเข้าวงนะฝั่งสามสิบเดี๋ยวล็อก
ตามมันเข้าไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยทีมเดียวกันเอ้ยไม่ใช่คนละทีมพี่ผมยิงล้มสอง ข้างล่างที่ผมล็อกพี่อยู่
ตาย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 
เออ
โอเค เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงนี้
มันมีตัวชิดบ้าน
น็อก แตกหมดแตกหมดแตกหมดแตก
มีตัวชิดบ้าน
เฮ้ย
หมดแตกหมด
ตัวชิดบ้านฮัลโหล
เอาว่ะ
ชิดบ้านมุกมุกตัวนึง
งัด
พี่ดูให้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 
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วชิดเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วตาย
เจอพี่มัน
น็อกน็อก แฟดพี่แฟดพี่พี่แฟดพี่แฟด
อยู่ตรงไหน
โอ้ยเหี้ยตัวเดียวกูล่วง
เห็นแล้วเปลี่ยน ว่า ไม่มีใครตายไม่มีใคร
น็อกหนึ่งครับพี่
ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
มีคนนะ
ขาหัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างนอกยิงนะ
อ๋อนอกบ้าน โย่ต้องกับพี่โอ ข้างบน
เอาสิ เอา
ฮู้
เอา
กดไม่ดาวเนี่ยเดี๋ยวช้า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 
เห็นแล้วพี่เห็นละ
เล่นนะ
น็อกหนึ่ง แตกเลยครับ
เอา อะไรวะ
ไม่ได้รอรอ
โอ้มันมีเพื่อนมา
เฮ้ย
ข้างนอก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 ฝั่งพี่ อ๋อระเบิด
โอ้ยหมู
หมดยังทุกคน
หมดแล้ว
แจ๋ว
โอ้
น็อก
ใกล้ใกล้ใกล้
เจอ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 
คืออยู่เกาะเกาะอันเนี้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเกาะ
น็อก
ข้างหลังแจ๊บด้วยเหรอ
ตายตายตาย
สวย โอ้โห
ข้างหลังแจ๊บ
นี่ประตูน็อก
สวยพี่
สองเมตรสามเมตร
เจ็บมากเจ็บมาก
จะไอ้นั่นนั่นนั่นทางนู้น
เฮ้ยไม่มันนอนอยู่ข้างหลัง
ตรงไหน
อ๋อเหรอ นอนเหรอ
ก็ว่าอยู่
อ๋อข้างหลังพี่โอไม่ใช่หลังผม
โอ้โทษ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 
เฮ้ย what บนสะพานพี่ ขึ้นมา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
พี่โอเล่นไปนะ
นัดนัดมาเลยนะ ไหน ล็อก นอกตัวหนึ่ง ที่ซ้ำ
ดูได้พี่
ตายเลย
อยู่ขวา
แตกตัวนี้แตกคุณภาพคุณภาพคุณภาพ ตายตัวนี้ตาย ไม่ไม่ออกไม่ออก พิไฟสัตว์เดสัตว์
สวย
แต่เอ็ม
ของรถถัง สวยพี่
โดนคนด้วยว่ะเฮ้ยสเปรย์ได้นะ ล็อกดี ตัวไกลด้วยว่ะ
อันไหนพี่เคยดู
ดูดูดูพี่ดูอยู่
เครียดขับรถ
พี่พี่ขวาขวาขวา
พี่ซ้ำให้ ตายตายตายนัดนัดเดินเดินเดิน เนี่ยตายเลย นี่ไง
อะไรพี่
แตกแตกแตก
อ้าว เฮ้ยนั่นไงยิงมาแล้วพี่โอบนเนินหินเลย
ไอ้อยู่ไหน
เดี๋ยว
บนเนินหิน
โอ้ย
พี่หาไม่เจอเห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
น็อกน็อกน็อก
เชี่ยมีคนนึง
น็อกสองน็อกสองชุดเนี่ยสี่ ช้าๆแล้วจับ
ท้ายใช่ไหม
ตัวท้ายเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเหลือเหลือตัวเดียว
สองนี่พอมันน็อก
เจ็บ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 
พี่เอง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 
เอาเลยเอาเลยพี่
พี่แฟดแฟด จับรอซ้ำนะ ชับเข้าเลย
มันมันเหลือตัวเดียวพี่ผมยิงได้เลย <laughs> นอน <laughs> เอาเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ